จีนเปิดตัวโดรนสอดแนมจิ๋วสุดล้ำขนาดเท่ากับยุง แฝงตัวแนบเนียนแทรกซึมได้ทุกที่ แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ข่าวสด wrap up จะเล่าให้ฟังค่ะ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวว่านักวิทยาศาสตร์จากห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์แห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในมณฑลหูหนานประเทศจีน ได้เปิดตัวโดรนขนาดเล็กสุดล้ำคล้ายแมลง ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจสอดแนมและลาดตระเวนสำหรับโดรนขนาดจิ๋วนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนทางช่องรายการด้านการทหาร ของสถานีโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีน หรือ CCTV โดยลักษณะโดดเด่นคือสามารถกระพือปีกได้ และมีขาที่บางเท่าเส้นผมทำให้ดูคล้ายแมลงจริงจนแทบจะแยกไม่ออก ด้วยขนาดที่เล็กเป็นพิเศษ โดรนชนิดนี้จึงสามารถแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่แทบทุกแห่ง และกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมหลากหลายรูปแบบได้โดยที่ไม่ถูกตรวจจับ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพในการพลิกโฉมการใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรม แม้จะถูกนำเสนอว่าเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวนทางทหาร แต่ก็มีหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้เพื่อการสอดแนมพลเรือนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยโดรนมีขนาดเพียง 1.3 เซนติเมตร มีปีกคล้ายใบไม้ มีขาเล็กจิ๋ว 3 ขา เงียบกว่าโดรนทั่วๆไปมาก และสามารถควบคุมได้ง่ายดายผ่านสมาร์ทโฟน ด้านผู้พัฒนาเชื่อว่าโดรนชนิดนี้แทบจะตรวจจับไม่ได้เลย และสามารถใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่การเข้าถึงพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ ไปจนถึงการตรวจวัดคุณภาพอากาศด้วยเซ็นเซอร์ที่ได้มีการติดตั้งเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าโดรนขนาดจิ๋วคล้ายยุงเหล่านี้จะกลายเป็นกระแสไวรัลบนโลกโซเชียลมีเดียของจีน แต่ก็ยังคงมีข้อจำกัดที่ชัดเจนอยู่หลายประการ เช่นขนาดที่เล็กจิ๋วแม้ว่าจะเป็นจุดเด่นที่สำคัญ แต่ก็กลายเป็นจุดอ่อนในตัวเอง เนื่องจากอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มีจำกัดอย่างมาก รวมถึงจำนวนและน้ำหนักของเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์เสริมที่สามารถติดตั้งได้นั้น ก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกัน แม้ว่าข้อจำกัดด้านพลังงานและความสามารถในการบรรทุกอุปกรณ์ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ แต่ประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัว และการควบคุมการใช้งานก็เป็นเรื่องที่สังคมและนานาชาติ ให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด หากเทคโนโลยีนี้ได้รับการพัฒนาและนำไปใช้ในวงกว้างในอนาคต เรียกได้ว่าเทคโนโลยีโดรนขนาดจิ๋วคล้ายแมลงของจีนนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญของนวัตกรรมด้านการสอดแนม และการใช้งานในพื้นที่จำกัด โดยเฉพาะในภารกิจทางทหาร การกู้ภัยและการตรวจสอบสิ่งแวดล้อม ข่าวสด wrap up สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ